แค่วันสองวันจะออกดีจริงๆนั่น
แม่นลุง
ที่ถูกเราเนี่ย
สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สวัสดีครับ ลาดตระเวนพี่น้องเอ๋ย
พา พากันลาดตระเวนนี่แหละกับลุง คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ใกล้ ผมก็จะได้เวลากลับภูมิลำเนาอีกแล้วนะ
อ่าใกล้แล้วเนาะลุง
ได้เวลา
ใกล้แล้วเนาะ
ก็จะได้เวลาบินอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ขอให้เห็ดออกหลายๆก่อนเนาะ
ใช่
เก็บชักแบบเต็มตาจากมือสองมือมือละตาสองตา
ให้มันสะใจหน่อย
โดยแม่นให้มันแบบ ไปรอบได้ก็ได้นะนะ
อ่า
มือละห้ารอบก็ได้ห้าตาไปซะ
แม่จะรอให้มาเก็บตอนหน้าเกี่ยวข้าวบอก ยังไงนั่นน่ะ
<laughs> น่าเกี่ยวเข่า
เกี่ยวข้าวก็ไม่ทันเขาอีกแล้ว
อืมย่านแต่ จากมันสิออกบ่ออกเนาะน่าเกี่ยวเข่าก็ได้
ครับ มันแต่มันแรงเลยก็จบเลย
โดย พากันเลาะหาเห็ดพี่น้อง ของวันที่ หกเนาะมื้อนี้เนาะวันที่หก
ที่เท่าไหร่แล้ว จำไว้นะถ้าพ้นดี
วันที่หก หกหรือเจ็ดวันที่หกนี่แหละ
มันจะแจ้ง มันจะแจ้งเตือนไหม
ที่หก โดย
ถ้าถ้าครบปีมันนะ
โอ้คันเฮาอันให้มันแจ้งเตือนต้องเอาแต่ช่วงโฮปีลงเลยช่วงนี้แบบเข้าหาแบบวิธีแบบมั่วเลยได้
อืม บอก
โดย
ให้เด็กคนตกตอนนั้นว่ามันเป็นเวลาเนาะ
เออมัน มันเป็นเวลาเฮ็ดเลยเด้บ่ต้องรอแจ้งเตือนช่วงนี้
ใช่ มาดูมีอะไรให้เราบ้าง
โอ้พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเนาะลุงเนาะ
อืมเรื่องอะไรนี่
เห็ดเห็ดเห็ดขมบาดนี้พี่น้อง เห็ดขมก็เอาเห็ดปวกก็เอา เอาทุกเห็ดพี่น้องเอ้ยว่าแต่มี คอหักแล้ว
อืม
คอหักบ่เอามันพ้นถือกแล้วมันเปื่อยเนาะ
ครับนี่ก็ได้นี่เป็นไง
จุ่มนี่เด้ เออมันก็ยังอันนั้นอยู่
แต่เมื่อกี้มันคอหักแล้ว
นี่ลุงเอาอันนี้ปาดตีนมันโละ เอาเสื้อมันไว้ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเอ้ยนั่นแหละลุงเอ้ย คอหักเขาก็บ่เอา
แข็งอยู่ก็ได้อยู่
เดี๋ยวไปเห็ดปวกทางในก็บ่กะยาเนาะทางในก็ออกเลยเห็ดปวก
มีด้วยป่ะ
โดยแต่มันเห็ดปวกดำๆนั่นเด้ลุง
หมดเวลาใช้เสียมแล้ว
โดย หมดเวลาแล้วโอ้ดอกใหญ่เลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
ป๊าด ดอกยังใหญ่พี่น้องมึงนี่
ไหนนี่ ดูไปมันก็แดง
เห็ดปวกมาทางในเห็ดปวก
ๆอ๋อเห็ดอยู่ข้าง อืม
พอดีใช่นี่ ต้มก้อย
อืมนั่นแหละก็รับรับก้อยนะ
ลาบก้อย ใส่ข้าวขัวนำบ่
ใส่
อืมแซ่บบ่ลุง
เมื่อเราลาบหมูลาบนี่ธรรมดาเนี่ยแหละ
เออแซ่บเด้เนาะ ต้มจิ้มแจ่วก็ได้
ไว้คนละที่กัน
โอ้หลายอยู่พี่น้องผู้ทางหาก็มีเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆดอกใหญ่ๆแต่ว่าเฮามานี่มันมันพ้นตกดูมันก็เลยดอกใหญ่เนาะ
โอ้นี่ ตูมๆนี่
เออสันนี่พอดี
แต่มันขมนะต้มนานนะ
คันตูมนะลุง
อืม
คันดอกละใครแน่วะ
ถ้ามันบานโอเคไม่เป็นไร
เออมันเริ่มจืดเลยเนาะ
ครับถ้านี่มันต้มนานแล้วมัน
ใช้เวลาหึงเนาะ
ได้แล้วครับ เราก็เก็บให้เป็นเชื้อมาเราก็ปาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เอาแต่ดอกมัน
เอาแต่ดอกมันพอ
ใส่เลย
หน้าเนี่ย บ่าวมีไหม
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเออมีอยู่ดอกนึง เดี๋ยวผมเก็บไป โอ้ดอกหลายดอกอยู่ทั้งพี่ก็ได้
นี่จำได้ตุ่มๆนี่นะ เมื่อวานน่าจะขนาดนี้เลยเนี่ย
ใส่ลง
เนี่ย
เออว่านนี่ช้ำนั่นแล้วเฮาจังบ่เห็นมันนะเนาะ
เนี่ยกำลังแทรก ครับแล้วมองเราไม่ได้มองด้วย
โดยเบิ่งเอาเสียมออกไปไว้ก่อน นี่พี่น้องนี่
มาเก็บมากองให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผม
พอดีแล้วช้ำนี้เนาะ
แหละมัน
โอ้ตัวนี้คอขาดแล้วบ่เอา ตัวนี้ขาดยังแข็งอยู่เอา
อืม อ่าฮะนี่
อันนี้ มันฝนตกถือกระชับมันยังแข็งอยู่นี่ฝนตกหมดคืน
ใช่แล้ว
โอ้ยฝนว่าฝนพี่น้องตกหมดคืน
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นฝนลิน ทางใดอีกพี่น้องทางใดอีก
ไหนแค่นี้บอก
แต่เก่ามันสิออกตามนี่เต็มอยู่เด้นี่เด้ลุงเนี่ยหนึ่ง นี่ยังแข็งๆเลย
แต่มันห่างนะนี่
เออมันห่างปี
อีกชุดหนึ่งนี่นี่ก็สวย
ปีปีก่อนน่ะหลายเนาะนี่พอดีงามลุงนี่เนาะ
มันกำลังเป็นเชื้ออยู่ที่นั่น
โดยเออมันกำลังสิขึ้นใหม่นี่พอดีนี่
นี่
คันฝนตกดูมันออก
นี่ถ้าได้ขนาดนี้ แพงเหมือนกันโลหนึ่งห้าหกสิบบาทเหมือนกันแหละนี่
อันนี้ได้ลุง
ครับก็ต้มขายนะ
เออแต่ว่าต้องต้มก่อนเนาะ
เป็นที่ก็สั่งกัน ครับ
แบบว่าให้มันชุกก่อนเนาะ
เขาลวกขายครับต้มขาย
โดย
ไปถึงก็เขาสามารถล้างเสร็จแล้วก็ลาบก้อยได้เลย
เออรับประทานแล้วเนาะ โอ้พอพอหาอยู่ได้สัก โลละห้าหกสิบบาท
ครับเห็นเขาขายเห็นเขาว่านะเขาขายว่า
โดย
โลละ
มันก็สิแม่นะแล้วคนพวกเขาเจ้าบ่อยากเสียเวลาต้มเนาะ
ครับ
มันใช้เวลาเฮิงดิ นะลุงนะดอกหนึ่งงาม
ไหน
นะในไตนะ
ครับ
เออมันคือออกจากห่างๆนี่
มันเพิ่งจะเริ่มออก
มันห้องก็ออกเนาะ
มันยังไม่ค่อยดุเท่าไหร่
แต่ก็มันก็เป็นหมู่ที่ขนาดได้แท่นี้ก็ได้
ครับ บ้านผมนะถ้าเอาเงี้ยโอ้เต็มปุ๊บ
หลาย
เป็นกระสอบเดี๋ยวนี้แหละ
หลายโพดบ่ลุง
ครับ อืมเอาดอกน้ำมาด้วย
โดย เห็ด
นี่นั่นบอก
เห็ดดินพร้อม
กำลังตุ้มๆหาดูสิ
น่าสิมี
ข้างหน้าบ้านถ้าตุ้มๆไม่มีเราต้องหาไปแล้ว
น่าสิมีหมู่เนาะ น่าสิมีหมู่ออกเลย มันยังห่างอยู่
ครับมันก็ยังห่างนิดหน่อย
โดย ตึก
หมดแหละแค่นี้บอก
น่าจะเท่านี้แหละลุงเลย
เนี่ยนี่
มีบ่ลุง
กำลังตุ้มๆน้ำไหลมาเรามองไม่เห็นนะสีม่วง
โดย
นี่ข้างหน้านี่บ่า
เอออยู่พี่ก็มีดอกหนึ่งนะบ่ได้ยังเอา
หาดีเลย
ตูมๆเลย
แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออนี่ มันยังคักเนาะลุง
ครับแต่มันไม่ค่อยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
นี่ลุงโดยเอ้ยยังกินมัน โอ้แต่ว่าพวกคักอะไรสีน้ำตาลเนาะ คันบ่มาใกล้บ่เห็นได้นี่เนาะ
อืมเมื่อกี้เดินเตะแล้วนะ
โดยมันสีน้ำตาล
ก็ต้องค่อยๆเดินถ้าหาเห็ดนี่
โดย
อืม
งามงามพี่น้องงามงามนี่
ต้มให้มันจืดเสร็จลวกทำน้ำจิ้มจิ้มก็อร่อยเหมือนกันในสามรสนี่
โดย แบบน้ำจิ้มกินกับปลาหมึกกับหยังนะเนาะ
งั้นก็ลาบ ครับ นี่ก็ได้เงี้ยกำลังจะบุนี่
โดยโอ้ขาขนาดตัวนะลุงสองดอกนะ
ครับนี่
ยังงามเลย
ก็ได้เงี้ยโอเคนี่
โดย
นี่ น้องเอ๋ยนี่
งามมาเลียนี่
ลองดู กำลังสวยๆเลย
โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะ
ครับ
หาอีกหมูอยู่ซ้าย
มันมองยากเป็นสีม่วงเด้ทีนี้เนี่ย
โดย
นี่เห็ดพึ่งอะไร
ใช่ลุง เออเห็ดเพิ่งกินได้อยู่แต่ว่ามันเน่าแล้ว
ที่มันชอบออกตอนเก็บเจนอนมันเดินแถวนี้เองนี่
แม่นบ่ลุง
ข้างบนเนี่ย
คือว่ามันออกเท่านั้นเนาะ
ครับแล้วมาถึงข้างล่างนี่
โดย มันยัง มันยังบ่ชุ่มพอปานใด
ครับ
ใบตองก็เริ่มเริ่มเน่า
เดี๋ยวนั้นผมเหยียบเจนอนแถวนี้แถวนี้เต็มบึ๊บเลย
เออนี่ในเดินในนี่
ครับ
หลายเด้
นี่เพิ่งมีอันเดียวอันสองอันนี่กำลัง
เออมันกำลังออก
นี่
โดย แต่เก่าน่ะสิหลายได้แถวนี้นะ
ครับ เพิ่งจะเริ่มออกคนเย็นนี่ถ้าได้ขนาดนี้โอเคนี่ทั้งหมดนี่
อืมเขาต้องเอาน้อยๆเนาะ
เนี่ยแซ่บรับก้อยโซเซนี่
โดย มันกึดๆเนาะ กัดกึดๆเลย
ตอนกินน้ำไม่ขมไม่เวลากินน้ำไปขมปิดปีสะใจเลยไม่รู้เป็นอะไรเงี้ย
ตอนกินเราธรรมดา
ครับ
กินน้ำลงไปเลยจึงรู้สึกบ่
เออลงไปขม ขมติดปาก ไหนอีก ไหนบอกว่าตรงไหนมันก็ออกข้างบนข้างในบอก
ข้างในนะเห็ดปวก
เห็ดยูคาไม่มี
บ่บ่ออกลุงเลย ออกแต่แถวนอกเห็ดอยู่ข้านี่ ใส่ดอกหนึ่งอยู่ทางพี่พี่น้องเอาก่อน นี่ ปียังออกบ่หลายปานใดพี่น้องปีนี้ แต่ละปีเนี่ยโอ้ย เต็มบึบ
ที่มันออกแล้วนะแถวเนี้ย
แม่น ออกฮอตอยู่ในผู้แหละแต่เก่า อยู่ในสวนก็ยังออก
ขนาดในสวนตรงนี้มันยังออกเลย
โดย
เพิ่งจะเริ่ม
พอดีงามพอดีงามลง
อืม
มันต้องพ้นเล่งเล่งอะไรเนาะ
ครับ
เห็ดอันนี้นะ คันแดดแดดมาหาบ่ได้ดอกเห็ดอันนี้มันบ่ออก ไปลงไป อย่างเลย
ที่มันออกข้างในเนี่ยจะบึ๊บเราตอนที่เราเอาตอนนั้นน่ะ
โดย
ยังอยู่ข้างในเลยมันน่ะสีม่วงๆน่ะ
แม่นบ่ลุง
ตูมๆเลย
เออแม่นแม่น
อืม อืม
โดย
แต่มันยังห่างอยู่
เออมันอันเดียวบ่เข้าไปก็ตาม เข้ายากก่อน <laughs> สวนก็ได้
อ่ะเจ๊งเจ๊ง
เอา <laughs>
ออกไม่ได้เข้าได้ออกไม่ได้คือเลย
เทื่อนี้ก็ยังออกเนาะแต่ละปีเนาะ
ครับ
ปีนี้ยังบ่ทันเห็น
มันก็เริ่มออกแล้วนะทั้งเห็ดทั้งอะไรทุกปีวิธีเนี่ยใต้ต้นนี้ออก
อืม โดย
ออกไปดูตรงนี้ โอ้แถวใต้ต้นเลยเก็บตอนนั้นนะ
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะเมื่อนำ เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดพี่เบื่อ เฮ็ดกินบ่ได้ เลาะหาเบิ่งตาม ป่ายูคาก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าเอิ้นว่าเห็ดเผิงยูคา สิออกบ่แถวป่ายูคานี่ คันออกแล้วเชื่อเนาะคันบ่ออกแล้วบ่แม่นเห็ดเผิงยูคา เห็ดขม ซื่อๆ โอ้ยสงสัยสิเสียชื่อแล้วแหละ น่าสิเป็นเห็ดขมซื่อๆแถวป่ายูคาก็บ่มี นะ บ่เห็น เห็ดผลงานเฮา ทั้งเห็ดเผิงทั้งเห็ดปวกเนาะเห็ดปวกก็ได้นะ จนเฒ่า เห็ดเผิงขมก็ได้น้อยหนึ่งคลิปนี้ก็สิขอลาก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี